วันนี้น้องภูมิจะทำกับข้าวทานเอง เขาเรียกอะไรนะ
ออมเล็ตครับ
ออมเล็ต โอ้โห เขาเรียกไข่คนมากกว่านะเนี่ย ไข่คน เอาข้าวใส่ลงไป
ไม่ไม่ไม่ทำเดี๋ยวเทใส่นี่
แล้วก็ใส่ในข้าวเหรอ เด็กรุ่นใหม่นะ เด็กรุ่นใหม่ กินอาหารแบบนี้นะคะ โอเค 3 ใบเลยมื้อหนึ่ง หลานฉัน กิน3มื้อหนึ่ง3 ใบเลย โอเค วันนี้กับข้าวของน้องภูมินะคะ มีอะไรบ้างคะน้องภูมิ
เอาออมเล็ตครับกับไส้กรอก
เยอะแยะเลย ก็วันนี้กับข้าวหลายอย่างมากเลยนะคะ น้องภูมิ ทานข้าวเยอะๆนะครับ นี่ ไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ เป็นหนุ่มแล้ว เป็นหนุ่มแล้วนะคะ ไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ กินเยอะๆเลยค่ะ เยอะ
อุ้ย
ๆ จะได้โตไวๆนะ จะได้โตไวๆ กินข้าว